ท่านใดที่ฝันเห็นเวลากลางคืน ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับลาภยศและมีชื่อเสียง ผู้คนกล่าวยกย่องชมเชย และได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งหก สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความฝันนะครับ ซึ่งคนเรานั้นเมื่อหลับนอน อาจจะมีนิมิตหรือว่าความฝันนะครับมาปรากฏในความฝันในเรื่องราวต่างๆนะครับ อาจจะมีทั้งคุณและเกิดโทษนะครับ จริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ บางครั้งความฝันบอกโชคลาภบ้าง บอกลางร้ายให้รู้ล่วงหน้าก็มีนะครับ ซึ่งความฝันนั้น เกี่ยวกับ การนอนหลับนะครับ และเชื่อมโยงกับจิตของผู้ฝันครับ รวมทั้ง มีส่วนเกี่ยวพันกับกรรมด้วยเช่นกันนะครับ ต้นเหตุของความฝันนั้นแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกนะครับ บุรพนิมิตนะครับ ความฝัน เกิดจากเรื่องราวในอดีตมาปรากฏให้คนนั้นฝันไป มักเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง มา มาปรากฏบอกลางหรือโชคลาภต่างๆนะครับ ในความฝันครับ ประการที่สอง จิตนิวรณ์นะครับ ความฝันเกิดเพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งความฝันอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์จิตของผู้ฝันนั้นได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่อย่างมากตลอดเวลานะครับทำให้เมื่อหลับไปแล้วก็จะเกิดความฝันในสิ่งนั้น เรื่องนั้นๆนะครับ ผู้ที่ฝันผู้ที่ฝักใฝ่อยู่ หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ประการที่สามก็คือเทพสังหรณ์นะครับ ความฝันเกิดขึ้นเพราะเทวดาบันโดบันดลหรือบันดาลนะครับ ความฝันเช่นนี้เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะ ได้ดลบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไปนะครับ เพื่อสำแดงแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยเฉพาะเรื่องมงคล แต่ถ้าเป็นฝันร้าย เรื่องร้ายก็จะเป็น เหมือนกับการตักเตือนให้ผู้ฝันได้ระมัดระวังภัยต่างๆ และหาหนทางป้องกันนะครับ ประการที่สี่นะครับ ธาตุโขภะครับ ความฝันเกิดเพราะกินมาก นอนมากจนท้องไส้อืด ท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับ ธาตุไม่ย่อย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เวลานอน หลับจะหลับไม่สนิทนะครับ จึงเกิดฝันไปในเรื่องไร้สาระไม่มีมูลความจริงหรือให้ประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ ในส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การทำนายความฝันนั้นจะนิยมเรียกว่าการแปลความฝันนะครับ และการแปลความฝันในทางวิทยาศาสตร์จะต้องทราบบุคลิก และภูมิหลังของผู้ฝันนะครับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ และเหตุการณ์ที่ฝังใจอยู่หรือเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นสามารถ จดบันทึกความฝันไว้ตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนะครับ การแปลฝันอาจจะทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางกายและใจของผู้ฝันนั้นได้นะครับ แต่เนื่องจากยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยนะครับ อีกทั้งเป็นงานที่ยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับ จึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายทำให้ผู้นั้น หรือว่าผู้ฝันนั้นส่วนใหญ่นิยมแปลความฝันแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เพราะบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับ และความเชื่อก็ยังคงมีผลกับคนเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ความหมายของความฝันประจำวันนะครับ ความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่า เรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียว หากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝันจะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้น สามารถแบ่ง เป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับ โดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับ วันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใด คนทั่วไป เป็นผู้ใดใช่คนฝัน หากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ ทุกลาภนั้นได้ตรงวงวานมิตร วันอังคารได้เกิดฝัน นั้นว่าแน่ได้ แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิด ฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิด สมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอน ฝันวันพฤหัสอัศจรรย์ เข้าฝันสู่ ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอน ฝันวันศุกร์ทุกขลาภจะคราจร นั้นจะย้อนแก่สัตว์ทาสในเรือน ฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผล ได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือน ในเจ็ดวันฝันมาอย่าแชเชือน เร่งรู้เตือนจดจำเป็นตำรา อันนี้ก็เป็นบทกลอน ความฝันตั้งแต่ โบราณกาลมานะครับ ซึ่งความหมาย ตามบทกลอนนี้ก็คือ ถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ คนส่วนมากหรือ ผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านาย ถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ญาติและมิตรสหายของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลาน ถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอน ถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ตัวผู้ฝันเอง สำหรับช่วงเวลาที่ฝัน เกี่ยวกับ ความแม่นยำต่างๆนะครับ ฝันเวลากลางวันนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เชื่อ ฝันกลางวัน คือความฝันที่โยมถือ เป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์อันหนึ่งลาภ เป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน หรือค้าขายได้กำไรมากมายอย่างไม่นึกฝัน โชคหมายถึงคราวหรือจังหวะ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์ แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติ ทำให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริง ฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง เป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือนแน่ๆฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลา ตีสองถึงสว่าง เป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลาสามวัน หรือไม่เกินสิบห้าวัน สำหรับอิทธิพล ตัวเลขกับความฝัน ความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือสัตว์หรือกับสิ่งของต่างๆตามตำราทำนายฝันส่วนมาก ที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลข มักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มากซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจาก ลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษร สิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ มานานหลายชั่วอายุคนแล้ว จึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมาก ซึ่งสำหรับความฝันนั้นก็จะบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออักขระต่างๆนะครับ